Hippo Training นะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง ฟังก์ชัน limiter นะครับผม ฟังก์ชันนี้จะช่วยในการควบคุมกระแส output ของตัวแอมเองนะครับ ไม่ให้ทำงานเกินกำลัง เพื่อจะ save ลำโพงหรือ save ตัวแอมเองนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมจะไม่ใช้ฟังก์ชัน limiter ครับ ไฟแดงจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราฟังฟังเสียงกันดู
มาหัวใจเต้น สาวคนใดยามกายเข้าไปอ้อยยก็เห็น อย่าปล่อยให้ใจเต้นจนไฟตา
จะเห็นว่าไฟสีแดงหน้าเครื่องจะขึ้นเป็นเม็ดสีแดงนะครับ จะกระพริบ
คุยกันนะ ฉันได้เด้อมาไกลไหลเด้อ
ถ้าเกิดลักษณะนี้ก็มีโอกาสทำให้ลำโพงเองกับแอมเองก็มีโอกาสเสียหายได้นะครับ แต่นี้เราใช้ฟังก์ชัน limiter ช่วย ครับ เปิดให้ on ตรงนี้ครับสองข้าง ลองดูครับ
เรามาไล่ไล่ cover back ไล่ถ้าไว้ไว้มีเมียไปเตรียมมาปิด
ไฟจะขึ้นแค่เม็ดสีส้มนะครับ จะไม่ขึ้นถึงเม็ดสีแดงครับ
ฉันได้เด้อ มาไกลไหลเด้อ
เท่านี้เราก็ save ที่แอมที่ลำโพงได้แล้วครับผม